โอ้โห น้ำอิงเย็บผ้าเองนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ให้คุณครูดูหน่อยนะ นี่พี่น้ำอิงเย็บเองเลยนะเนี่ย ดูลีลา เย็บจักรเองด้วยเนี่ย
โอ้ทำไมมันจะลื่น
<laughs>
เอาใหม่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 
คือพ่อไหนน้องยังเห็นตั้งแต่ตอนเช้ามาถึงตอนเย็นเย็บคนเดียว
โอ้โห
เดี๋ยวคนเดียว
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดินใหม่เดินใหม่
แล้วก็ปลุกน้องตื่นด้วยแล้วน้องมา
เดินใหม่ เดี๋ยวค่อยถ่ายวิดีโออ้าวเดินใหม่เดินใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เชียงใหม่ เล่นใหม่
เดินใหม่เดินใหม่
น้อง
เดี๋ยวจะพึ่งดิ อ้าวเดิน
เดินอ่ะ
สาวินอย่าเพิ่งกวนพี่ลูก
เดิน อ้าวถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลย เอาเดิน
เก้าอี
เก้าอี้ไม่ถึงครับ
ดีๆอ้าวเดิน
พี่บิน พี่บิน
เดิน
โอ้โห คล่องด้วยคล่องด้วย
น้ำมีมันเบี้ยว
<laughs>
จะถอยหลังเดินหน้าลูกเดินหน้าเอาเดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่เอาเดิน
ปินติดมันติด
มันถอยหลังได้เมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่
ไปเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนชลวิทย์อย่าทำสิ
สาวินอย่าเพิ่งกวนลูก
ก็เมื่อไหร่จะได้ทำ
อันนี้เราเป็นแมงมุมนี่กวนคนอื่นอยู่เรื่อยอ่ะ
อ้าว เดิน
โอเค
พี่ตะวินพี่ตะวิน
ลีลาธรรมัดทแมง
ฮะ ลีลาคาตะแบง
ธรรมัดทแมงใช้ได้เลยดูเท้า
เราไม่ได้เป็นนักมวยน้ำไม่เอา
ปิดเทอมนี้น้ำอิงได้วิชาใหม่ในการเย็บผ้าเอาไปให้คุณครูดูนะลูก
เปิดเทอมวันที่21แล้ว
ใช่ก็วันจันทร์นี้ไง หมุนจักรเองครับ
จับเองด้วยทำเองด้วย
อือหือ อือหือ
ไปให้ย่าดูทำเก่งแล้ว
อือหือ ดูผลงานผ้าของน้ำอิงกันนะครับ
หมุนหมุน
บูดบูดเร็ว
อืม
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เดินได้ตรงเลยโอเคไป